สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคนบินโฟมนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะไปเล่นเครื่องบินกันนะครับ งานผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้จะไปเล่นเครื่องบินกันผมเจ้า Spotter นะครับกับ Trainer Trainer Four เครื่องบินน้ำนะครับ แล้วก็ไพไพ pylon ตัวหนึ่ง จะไปเล่นที่บ่อดินคลองสี่ครับ ก็พี่ๆที่นั่นเขารู้สึกใจดีนะครับ และเป็นกันเองนะครับ ก็สถานที่ของเราเนี่ยมัน มันเริ่มเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องสัญจรไปเล่นที่อื่น ก็ไปเจอเพอไปเจอเข้ากับคลองสี่ครับ ก็บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปพบกันที่สนามเลยครับ สวัสดีครับพี่เอเฮ้ยพี่เอพี่เอพี่เอเอาพี่เอก่อน พี่เอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้บินอะไรครับพี่
วันนี้มาบินเชสนาครับ
เซตหน้านะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาไมค์มาด้วย <laughs> วันนี้พี่พี่เอเซตหน้านะครับ พี่โบครับ ชื่อเหมือนผมเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คำรนทัก เอฟ ซี หน่อย เดี๋ยวคงมีมาอีกนะครับ ผมก็มาครั้งนี้ที่นี่ครั้งที่สอง เดี๋ยวมาพบเครื่องบินหลากหลายครับ กับคนบินโฟมครับผม
นี่ก็เสร็จแล้วดิเนี่ยแค่นี้เองเหรอ
ครับ service สาม ดี อยู่นะครับ
รูล่างมันมันเลี้ยวติดว่ะพี่โบ
ครับผม
รูล่างผมว่ามันมันเลี้ยวติด
ไม่ติดครับไม่ติด
มันได้แค่นี้เองนะ
โอ้แดดเข้า ไปแล้วครับหนึ่งลำพี่เอครับ นัตตี้ครับ อ่าลูกาโน่
เอามาเกาะกลุ่มเลย
เกาะกลุ่มไว้ครับ ลงได้เลยครับ นัตตี้เข้าแล้ว โอ้โห นัตตี้ลงแล้วครับ มาแล้วครับเซตหน้าเลียดย่ามาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่โบอย่าเพิ่งพี่ พี่โบอย่าเพิ่งใกล้ๆหน่อย อ้าว นี่ครับ
เอจอด
นี่ครับพี่โบครับเจ้าของนักเจ้าของเครื่องบิน <laughs>
นักบินครับนักบิน ขอลงครับ ขอลงครับ
วันนี้พี่เขามากันเยอะนะครับ นี่นัตตี้ก็เพิ่งลงมา สามไฟไฟที่สามแล้ว เนี่ยไม่รู้จะเดินไปทางไหนเลยครับเครื่องบินบินไงฟ่อนไปหมด <laughs> ไปเลยพี่ขึ้นเลย
เดี๋ยวต่อแถวกันดีกว่า
ไม่ต้องต่อพี่ <laughs> ผมไม่มีหางเสือ
อ้าวเหรอ
ไปนะ
ครับผมไปเลย
เดี๋ยวบินรอบินรอ
อ่าโลพัส
เข้าฝูงเลยครับ
แบตเบามาก
ให้ถ่ายลำไหนดีเนี่ย
ถ่ายทุกกลุ่มอะพี่ถ่ายลำไหนแล้วแต่พี่เลย พี่รถเข้ากลุ่มมา โลพาส อ๋อดึงก็ดึงหนี อันนี้ทัดเลยพี่ทัดโกเลย
โอเคทัดนะ
ทัดครับ พี่รถเดี๋ยวรอพี่รถก่อนพี่เดี๋ยว
เลยทัดได้เลยทัดได้เลย ลงพอดี
ทัดเลยทัดเลยทัดเลย ลงแล้ว
โอ้ผมเล่นบ่อย เนี่ยทัดไม่ได้เว้ย ผิดจังหวะ
ไม่แน่นเลยไม่แน่นไม่ได้จังหวะ
เอามาโอเครอบนี้ทัดนะพี่เอ
ไม่ได้จังหวะ
เนี่ย เอาไหมตัดกัน ผมปล่อยนะ ทีมเล่นก็ทีมผมเกลียดทีม ผัดกันเล่น ผมเป็นโลพัส
สามนาทีครับ
วันนั้นผมเล่นในเก้านาทีพี่โบ
เอาเหรอผมผมมีนาฬิกาอยู่พี่
จริงๆผมบินเพลินแหละกับของพี่เอด้วยเช็ดหน้าด้วยวันนั้นอ่ะ
ไม่ไหวพี่เดี๋ยวแบตเสีย
ร่วงเลยอ่ะ เอขอรูปนี้หน่อย
อ่าทัด ทัดมา
กระเด้งของใครกระเด้งวะ
ผมผมผมไม่ได้ดูดูดูอ๋อ เราต้องบินตาม
มันขึ้นมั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 นเชิดเลยนะพี่พี่พี่ต้อมนะ
หนืด
เออมันเหนื่อยเพราะโค้งใหญ่ พี่ เฮ้ยเราตกใจ
โอ้ยอย่าให้หันดูดิอย่ามีอะไรอย่าส่งเสียงดิ เงียบไว้ก่อน เหลือสองนาทีครับ
กล้องคุณเล่นเสียอีกแล้วว้าย
ถ่ายไม่ถูกว่ะสามลำเลย
เอาผมบินคู่ดีกว่า
มาพี่บอลลงมา
จะลงเหรอ
ไม่ใช่เอาอีกแย่แย่แย่
อ๋อ
อ่าบินเฉียดพื้นเอ้ยเฉียดน้ำมาก่อน
มันไม่แน่นนะพี่เกียร์สนาม เฮ้ยเกียร์แล้ว
แม่ แม่พี่ทัดโค้งเลย โอ้เข้ามือแล้วเดี๋ยวพี่ต้องเข้ามือแล้วเดี๋ยว
บินแล้วบินง่ายกว่านะ
ใช่
บินขืนๆอยู่เลย
เนี่ย กี่นาทีแล้วพี่โบ ได้แล้วดิ
ลงได้แล้วครับห้าสิบห้าวิ
ใครจะลงก่อน
อ้าวลำนั้นลงเลย ลำแรกลงเลย
ผมตามนะ
ลงมานี่เลยนะ
อ่าลงเลยจ้า โอ้ย โบไม่รอกล้องเลยเว้ยลงไม่รอกล้องเลย
เอาใหม่ได้
ยี่สิบวิ
อ้าวลงจ้า
เอาลงท่าไหนดีพี่โอ
เราที่ลงสวย
โอ้ลงสวยลงสวย เฮ้ยเอาลงท่านี้ไหมพี่โอ อะไรพี่ครับ ยี่ สองวิ นี่ไง
อ้าว
แล้วแต่นะ
รีบทำร้อนไว้รีบทำร้อน
แล้วแต่
อ้าวลงเลยจ้าลำสุดท้ายลำสุดท้าย
แล้วแล้วแต่สบายใจนะ
ลำสุดท้ายลงเลยจ้า
มันมันรถมันเล็ก รถมันเล็กมันไม่มันก็เป็นเครื่องปกติ
ไหนอ่ะ
ยังไง
อ่า
เอามาไปดูละลงเหรอ พี่เล็กแกเล่นแบบเป็นปีเลยมันใช่เหรอวะ ก็แกเล่นอย่างนั้นน่ะตอน เออ
ครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาสนามบ่อดินคลองสี่นะครับก็สนุกทีเดียวนะครับพี่พี่อาร์ซีก็พี่ๆคลองสี่เขาก็มา ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้บริเวณคลองสี่จะเข้ามาเล่นก็ได้นะครับพี่เขา ยินดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับฝากช่องคนบินโฟมไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ